ย่อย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 
ไม่ได้บอกว่าให้ว่าให้ว่าให้รวยตอนไหน
ย่อยย่อย ย่อย
ไม่ได้บอกให้รวยตอนตอนตอนเปิดคลิปอ่ะ
หมดยังหมดยังหมดยัง โอเคครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับตอนนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับใน GAP RANDOM นะฮะอยู่กันในเกม Roblox นะครับ map Raise a Floppa นะฮะเออนะฮะซึ่งตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะครับสำหรับเครื่องอ่า นี่นะฮะ อ่าเครื่อง Copy นะครับได้มาแล้วนะตอนนี้เราสามารถปั๊มอุกกาบาตได้อย่างเมามันเลยนะฮะโคตรแจ่มมันสามารถก๊อปได้ทุกอย่างเลยนะครับยกเว้น Time Cube เพราะถ้าก๊อป Time Cube แล้วเราจะได้ Ending ซึ่งนะฮะวันนี้เราจะมาทำ Ending กันนะครับหลังจากที่สัญญากันไว้ว่าคลิปต่อไปจะเป็น Ending ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับที่มาช้าพอดีว่าช่วงนี้ ช่วงนี้อ่า เขาเรียกว่าไงนะช่วงนี้มีธุระนะครับติดธุระในชีวิตจริงก็เลยทำให้ไม่สามารถทำคลิป ได้ไวนะครับเอามาทุกคนเอ้ยเดี๋ยวรอโจรป่ามันบุกเสร็จก่อนเดี๋ยวเรามาเริ่มทำ ending กันนะฮะ เอาละโจรไปแล้วนะฮะมาทุกคนมาเป็นสักขีพยานนะฮะอันนี้ก็ย่อยจัง นะฮะสักขีพยานแห่ง การ cloning Time Cube โจะ จะทำไม่จะทำ ไม่เอาจะทำ นั่นแหละจะเอา ending ไง ใช่ เอ๊ะ อ่าเอ้ยมีใครเอา Time Cube อ่ามีใครเอา Meteor ไปใส่ในนี่ยัง ผมใส่ไว้เพื่อความมั่นใจอันหนึ่งนะ นะฮะโอเคเกือบไปแล้วนะเพราะว่า ถ้าเผื่อแบบ อ่าเกมมันแบบเตะเราออกจากไอ้นี่แล้วเดี๋ยวไม่มี Meteor ในนั้นแล้วเดี๋ยวจะงานเข้านะฮะ อ่า you really นะฮะใช่ ผมมั่นใจ โอ้อีกแล้วนะฮะมันยังไม่ยอมอ่ะ มันต้องกดทั้งหมดกี่ครั้งนี่ ฉันจะทำไม่ต้องห้ามหยุดไม่เอาจะเอา ending ห้ามหยุดหยุดไม่ได้โอเคได้แล้ว นะฮะ ระเบิด นี่สินะ ending โอ้ยเราได้มาแล้วครับ ending นะฮะ แต่เดี๋ยวสักพักพื้นจะ สั่นสะเทือน ท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด เปรียงปังสว่างไสวอันตรายไปทุกที่ แม่มันจะมันจะไหวอย่างนี้ไปอีกนานแค่ไหนครับเนี่ยนะฮะ เออมีใครมีใครรู้ไหมครับมันจะไหลมันจะมันจะมันจะไหวแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหน ฮะ มีใครรู้ไหม ฮัลโหล ฮัลโหล
อ่าไม่รู้ค่ะพี่
ไม่รู้หรอ โอ้
อีกนาน
สิบ
มันจะ
สิบมั้งนะสิบนี่คือสิบนาทีหรือสิบวิ ครับ
อาอาจจะเป็นนาที
สิบนาทีเลยเหรอ โอ้ นานเหลือเกิน เอาล่ะ โอเคครับ ก็หลังจากที่รอให้ ending มันจบนะครับ ผ่านวันผ่านคืนข้ามวันเวลามานะฮะ ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ มีเพียงแผ่นดินไหวที่คงไหวต่อไปอย่างต่อเนื่องโดยที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วคิดว่า มันน่าจะ แค่นี้แหละนะฮะ ไม่มีอะไรแล้วนะฮะ ending ก็ขึ้นตั้งแต่ตอนตัวระเบิดแล้วเรียบร้อยนะครับ ไอ ไอตัว achievement ของ ending เนี่ยนะฮะ ได้มาแล้วนะฮะ ก็ ไม่มีอะไรแล้วแหละนะฮะ ก็โอเคครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของใน GAP Random ด้วยนะครับ มาช้าแต่ก็มานะนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในป๊อปบ้าอัปเดตใหม่ครั้งหน้าหรือไม่ก็ไลอาป๊อปบ้าภาคสองนะครับ ไปจ้า จวบจวบ